ประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสอง เป็นหน่วยงานทางการศึกษาภายใต้การกำกับดูแล ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ อาคารสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ซอย สอง ถนนประชาราษฎร์ ตำบลขันเงิน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ห่างจากอำเภอเมืองชุมพรมาทางทิศใต้ ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร จัดการศึกษาครอบคลุม ห้า อำเภอของจังหวัดชุมพร ได้แก่ อำเภอสวี อำเภอทุ่งตะโก อำเภอพะโต๊ะ อำเภอหลังสวน และอำเภอละแม มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนขนาดใหญ่ ห้า โรงเรียน ขนาดกลาง ห้าสิบเอ็ด โรงเรียน และขนาดเล็ก หกสิบสาม โรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน ยี่สิบแปด โรงเรียน ขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของศูนย์เครือข่ายสถานศึกษา เก้า เครือข่าย ได้แก่ ศูนย์เครือข่ายหลังสวน หนึ่ง ศูนย์เครือข่ายหลังสวน สอง ศูนย์เครือข่ายหลังสวน สาม ศูนย์เครือข่ายภูผานาศัก ศูนย์เครือข่ายพระบรมธาตุสวี ศูนย์เครือข่ายสวี ครน วิสัย ศูนย์เครือข่ายทุ่งตะโก ศูนย์เครือข่ายละแม และศูนย์เครือข่ายพะโต๊ะ มีจำนวนนักเรียนในสังกัดทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนชาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสอง คน นักเรียนหญิง เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คน แบ่งเป็นครูผู้สอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่งร้อยเก้า คน และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน ห้าสิบหก คน บริหารจัดการศึกษาโดยนางจิรฉัตรชัยสกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายโยธินนาอุดม นางศรีแพรกายเทียม และนายธีรศักดิ์พรหมลาย มีภารกิจ บทบาท และอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด แบ่งส่วนราชการภายในออกเป็น เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วย ดังนี้ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งความสุข สร้างคนดี มีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกันสรรสร้างวัฒนธรรมองค์กร ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจบริการ ประสานสัมพันธ์ มีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา ซี พี เอ็น ทู เอส Model เพื่อก้าวสู่การเป็นองค์กร Smile and Smart ดังนี้ C. Context บริบทของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา P. Planning Process กระบวนการวางแผนสู่ขั้นตอนการปฏิบัติ N. Network การสร้างเครือข่ายการจัดการศึกษา โดยใช้วงจร Deming พี ดี ซี เอ เป็นเครื่องมือในการควบคุมคุณภาพการบริหารจัดการศึกษา ผลลัพธ์ที่คาดหวัง S. Smile ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียนมีความสุข S. Skill ผู้เรียนมีทักษะความรู้ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต M. Moral มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ A. Achievement มุ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น R ได้แก่ Reading Writing Arithmetic การอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ และ T Technology การใช้สื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรม ขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตามนโยบายของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข และนโยบายจุดเน้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของท่านว่าที่ร้อยตรี ธนุ วงศ์จินดา คือ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ ทันสมัย และการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สี่ ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ห้า ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หก จัดการศึกษาแบบเรียนรวม เจ็ด จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ แปด เสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา เก้า เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา และ สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการบริหารจัดการศึกษา ส่งผลให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ และผลงานที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ ผลงานผู้เรียน ในระดับชาติและระดับนานาชาติ ได้แก่ หนึ่ง เด็กหญิงธัญรัตน์ ดาราช นักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำฉา ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น จากคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง เด็กชายพัชระจันรอด นักเรียนโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน ได้รับรางวัลนานาชาติ การแข่งขันไตรกีฬา ยู ไอ พี เอ็ม สองพันยี่สิบสาม รุ่นอายุต่ำกว่า เก้า ปี ณ ประเทศอินโดนีเซีย ผลงานครู ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ รางวัลพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดี รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการใช้และประเมินผลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลครูผู้สอนดีเด่น รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น และรางวัลศึกษานิเทศดีเด่น ผลงานสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าแพราชพัฒนา โรงเรียนบ้านบางหยี โรงเรียนบ้านเขาน้อยสามัคคี และโรงเรียนบ้านน้ำฉา ผลงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นางจิรฉัตรชัยสกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลเข็มลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน สอง รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตสอง ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มีผลการพัฒนาการประเมิน ไอ ที เอ ดีขึ้น จากปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า คะแนนร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าหก เพิ่มขึ้นเป็นคะแนนร้อยละ เก้าสิบหกจุดเก้าแปด ได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดีเด่น โดยการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในสถานศึกษา ผ่านโปรแกรมพัฒนาครูเพศวิถีศึกษาออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีผลการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในระดับดีเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน เพื่อให้เป็นองค์กรแห่งความสุข สร้างคนดี มีคุณภาพ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน